ถือฤกษ์ดีวันที่ เก้า เดือน เก้า แถลงข่าวเปิดตัวกำไรนาคาเหนือดวงโดยอาจารย์ก้อนคำลำโขง เจ้าของคุ้มคำชะโนด ร่วมกับอัญญาสตาร์ไทยแลนด์ โดยหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโท เมตตาปลุกเสกในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดยอดบารมีปู่ย่า ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมเข้าพิธีพุทธาภิเษกวันที่ หก ตุลาในงานสัตตนาคารำลึก ณ วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งจะจัดเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายนาค โดยภายในงานได้พบกับเอ พศิน นักแสดงหนุ่มผู้มีพลังศรัทธาพญานาคอย่างแรงกล้า ร่วมด้วยลิลลี่เหงียน ดารานักแสดงชาวเวียดนาม ลาว และนักแสดงสังกัด Star Hunter Entertainment เข้าร่วมภายในพิธีค่ะ
บ้างค่ะ
ก็คือวันนี้เป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะครับซึ่งเลขเก้าก็ถือว่าเป็นเลขสูงสุดในบรรดาตัวเลขของของความเชื่อของคนไทยเลย
ครับ
ดังนั้นเพื่อความก้าวหน้าก้าวไกลแล้วก็มีกำไรในชีวิตก็คือต้องเปิดตัววันนี้ครับดีมากๆครับวันนี้
เห็นบอกว่าตอนบวงสรวงเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์หลายหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ
โอ้หลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่หลายท่านหลายคนรอคอยคือเลขธูปนะครับก็ให้โชคด้วยนะครับวันวันที่ปลุกเสกวันที่แปดเดือนแปดแล้วก็ การเข้าไปขออักขระนะครับที่หลวงปู่ศิลาก็ไม่ได้ขอโดยวาจานะครับอธิษฐานจิตเข้าไปท่านก็เขียนให้แล้วก็นำลายมือท่านมาตรงนี้
ครับ
ถือว่าที่สุดมากครับผมเป็นอักขระคาถานะครับท่านเขียนว่านาโคนาคีอุมะอานะคำว่านาโคนาคีก็คือน้อมรำลึกนึกถึงพญานาคทุกหมู่เหล่าที่เป็นทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็อุมะอานะนะครับเป็นหัวใจของโภคทรัพย์นะครับเป็นเรื่องของโชคลาภแล้วก็คาถาอุมะอานะเนี่ยเป็นหนึ่งในยันนะครับเหนือดวงของท่านที่โด่งดังมากๆครับก็อยู่ในนี้ด้วย
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของเรื่องพญานาคนะครับ อัญมณีหรือลูกแก้วเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะครับของพญานาคทุกตัวตนจะต้องมีอัญมณีหรือว่าลูกแก้วเป็นสมบัติก็คือนาคเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเวลาอยู่ในเมืองบาดาลนะครับแสงพระอาทิตย์แสงจันทร์ในเมืองโลกมนุษย์จะส่องไม่ถึงเขาดังนั้นเขาจะดำรงชีวิตอยู่ได้หรือว่าอยู่ในพิภพนั้นได้ด้วยแสงแก้วมณีดังนั้นแสงแก้วมณีนั้นก็คือลูกแก้วหรืออัญมณีนี้เองก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของนาคก็เลยกำไลนี้ก็จะมีการฝังอัญมณีเหล่านี้ลงไปซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพญานาคครับผมผู้ที่สวมใส่นะครับกำไลก็ถือว่ามีแต่กำไลอยู่แล้วนะครับแล้วก็อักขระคาถาที่เป็นครั้งแรกของหลวงปู่ศิลาที่ท่านเขียนให้เกี่ยวกับนาคเกี่ยวกับการเจริญโภคทรัพย์ดังนั้นเรื่องของโชคลาภเรื่องของเจริญโภคทรัพย์ในการใช้ชีวิตในเรื่องของเสริมดวงชะตาราศีถือว่ากำไลเนี่ยคือที่สุดแล้วก็บนกำไลก็เป็นเลขแปด Infinity ซึ่ง Infinity หรือว่าเลขแปดเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของทรัพย์นะครับกินไม่รู้จักหมดนะครับแล้วคือมีมาเรื่อยๆมีมาตลอดดังนั้นนาคเลขแปดที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเลขแปดด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหผมว่า คนเราอะทุกวันนี้มันต้องต่อสู้นะ
ค่ะ
บางทีเราโกรธอย่างเดียวมันไม่ได้เราต้องแข่งขันเพื่อความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ย โบนัคบาทนี่คืออาวุธของพญานาคหรือว่าเขาเรียกว่าสอนอินทรชิตใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ปราบได้เออแม้แต่ครุฑเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับตอนนี้ เรามีอาวุธแล้วแต่เป็นอาวุธที่มีความเป็นสิริมงคลแล้วก็ ครูอาจารย์ก็ท่านบอกเคยเป็นนาคมาก่อน
ค่ะ
เป็นนาคขอมซึ่ง สื่อสารกันด้วยด้วยศรัทธานะฮะแล้วก็ท่านก็ไม่เคย ทำวัตถุมงคล สายนาคมาก่อนเลยนี่เป็นรุ่นแรกแล้วก็ เข้ามาเป็นกำไลเป็นจิวเวลรี่ ผมเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นของจริง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ใส่กับชุดอะไรก็เข้าผมว่ามันกลมกลืนแล้วก็เป็นวินเทจทันสมัยและความหนาเนี่ย ผู้ชายใส่ได้
ค่ะ
การเป็นเขาเรียกอะไรนวัตกรรมของวัตถุมงคลที่สามารถเข้าได้กับเสื้อผ้า
ตัวลี่เป็นคนที่ชื่นชอบอยู่แล้ว ยิ่งเป็น ลี่เป็นสายมูโดยตรงโดยแท้ เพราะเราเชื่อในสิ่งนี้ เพราะว่ายิ่งเราเชื่อในพ่อปู่แม่ย่า ลี่ก็ยิ่งได้ความโชคดีได้ทรัพย์ แล้วก็ได้เป็นลูกๆที่รักของพี่ๆด้วย ก็เกิดขึ้นจาก การเชื่อ แล้วก็คำว่ากำไลอ่ะ ความหมายของเขาก็เป็นความหมายที่ดีอยู่แล้ว ทำให้ชีวิตของเรามั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยนะคะ ลี่ต้องบอกว่ากำไลชิ้นเนี้ยเขาสวยสง่างาม ผู้หญิงใส่ก็สง่าดังหงส์ ผู้ชายใส่ก็เหมือนเทพบุตรนะคะ ใส่แล้วเรียกเงินเรียกทรัพย์ได้จริงๆค่ะ แต่ขอแค่ว่าคุณจงเชื่อ จงเชื่อว่ากำไลเนี้ยคือพลังงานอันบริสุทธิ์ ขอให้คุณเชื่อว่าจิตวิญญาณคุณก็บริสุทธิ์ เมื่อส่งถึงท่านส่งถึงเขา ปู่ย่าให้เงินให้ทรัพย์แน่นอนครับ
คือสามารถสั่งจองได้เลยนะครับที่เพจคุ้มคำชะโนดแล้วก็จะมีวาระปลุกเสกก็คือวันนี้เราเปิดเปิดตัวแล้วก็ให้จองนะครับก็จะมีปลุกเสกวันที่หนึ่งตุลานะครับเป็นพิธีใหญ่ปลุกเสกที่ธรรมอุทยานนะครับหลวงปู่ศิลาแล้วก็ปลุกเสกวาระสุดท้ายที่องค์พระธาตุพนมนะครับวันที่หกกำไรนี่ก็จะจัดส่งหลังจากปลุกเสกแล้วก็คือวันที่เจ็ดก็จะทยอยส่งดังนั้นท่านที่ติดตามอยู่ก็ต้องรีบจองเลยเพราะว่าสร้างจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็สร้างขึ้นด้วยอยากจะให้มีเป็นที่ระลึกจริงๆนะครับดังนั้นต้องรีบจองครับ
นี่ยังไม่ได้ปลุกเสกนะครับ
ยังยังยัง
ยังไม่ได้ปลุกเสกผมยังไม่อยากเคยอาจารย์เลย
อืม
<laughs> จริงๆคือพอพลังงานของ ของการกำเนิดอักขระเหล่านี้ที่ครูอาจารย์ให้มา เหมือนกับท่านให้แล้วนะ แต่เราจะเชื่อก็ต่อเมื่อผ่านพิธีใช่ไหม ถ้าจิตเราเชื่อศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ เมื่อผ่านพิธีเนี่ย เหมือนกับจะรับสัญญาณที่มีความคมชัด และความปรารถนาของเราอ่ะ เขาเรียกว่าคนอธิษฐานเป็นล้าน แต่ถ้าเรามีวัตถุมงคลที่มีพลังงานสูงฮะ ถ้าเทพมีจริงเขาก็จะเห็นเราครับท่านก็จะเห็นเราครับสว่างไสวแล้วก็ผมเชื่อว่าความสำเร็จมันจะมาเร็ว ครับอยู่ที่ศรัทธา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วก็ทุกวงนะครับพิเศษก็คือมีเลขตีเลขตีโค้ดไว้นะครับนั่นก็เวลาที่ท่านบูชาไปก็คือมีหนึ่งเดียวแน่นอนนะครับเพราะว่าเลขแต่ละวงก็จะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยหลวงปู่ศิลาท่านก็บอกว่า เวลาที่ใส่เครื่องรางที่เป็นสัญลักษณ์นะครับของท่านหรือว่าที่ท่านปลุกเสกอธิษฐานเนี่ยไปไหนนะครับก็จะเป็นที่รักของเหล่าเทพไทยเทวดาพญานาคทั้งหลายหรือแม้แต่ผู้คนนะครับที่อยู่ใกล้เราก็จะเป็นที่รักที่เมตตาดังนั้นใครที่มีกำไรเนาะก็จะมีแต่กำไรชีวิตแล้วก็ ในยุคที่เราต้องต่อสู้ในยุคที่เราต้องแข่งขันนะครับก็ถือว่ากำไรนี้บ่วงนักบาทนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเครื่องให้กำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับผม
ขอเพิ่มอีกนิดนึงครับก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนะฮะบูชาพญานาคศรัทธาแล้วจะมีปัญหาเรื่องความรัก บูชาพญานาคมีปัญหาไหม มีบูชาอะไรก็มีปัญหาทั้งนั้นเพราะความรักเป็นอย่างเดียวที่ เปลี่ยนแปลงไปได้เหมือนธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์ของความรักเนี่ยมันคือความแปรผัน แต่ด้วยอัตลักษณ์ของกำไรเนี่ยมีนาคคู่ปู่ย่า
ครับผม
เหมือนกับเป็นการแก้ในเรื่องของ infinity ก็คือ เป็นความรักที่อมตะแล้วก็เป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครห่วงเรื่องเนี้ย ข้ามไปได้เลย นะครับทุกอย่างจะหมุนเวียนไม่รู้จบทั้งความรักทั้งความสำเร็จทั้งโชคลาภลองเชื่อดู แล้วชีวิตคุณจะไม่ธรรมดา